ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B มีความแตกต่างที่สำคัญและส่งผลต่อสุขภาพของเรา วันนี้เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้ และวิธีที่เราได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสม ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A vs B ความแตกต่างที่สำคัญและความรุนแรง ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถทำให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่ได้ แต่มีความแตกต่างในเรื่องของความรุนแรงและการกลายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ความแตกต่างทางพันธุกรรมและการระบาด ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มีความรุนแรงมากกว่า และมีศักยภาพในการกลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น แต่สายพันธุ์ B มีความรุนแรงน้อยกว่า และกลายพันธุ์ได้ช้า แต่ยังคงมีความอันตรายต่อกลุ่มเสี่ยง อาการและภาวะแทรกซ้อน อาการเริ่มต้นของทั้งสองสายพันธุ์คล้ายกันแต่สายพันธุ์ A มีอาการไข้สูงและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากขึ้น และมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบหรือหลอดลมอักเสบได้สูงกว่าส่วนสายพันธุ์ B มีอาการค่อยๆ ปรากฏและไม่รุนแรงเหมือนสายพันธุ์ A แต่อาจมีอาการน้ำตาไหลหรือตาแดงร่วมด้วย วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ เนื่องจากไข้หวัดใหญ่ทั้งสองสายพันธุ์มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการรุนแรงในกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวการฉีดวัคซีนจึงเป็นมาตรการสำคัญที่สุดในการป้องกันโดยวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลจะครอบคลุมไวรัสหลักๆได้แก่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ชนิด H1N1 ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ชนิด H3N2 และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B สรุป ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มีความรุนแรงและศักยภาพในการกลายพันธุ์มากกว่าสายพันธุ์ B แต่ทั้งสองสายพันธุ์ก็เป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงของการป่วยหนักและการเสียชีวิตจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น และยังมีความรุนแรงและความเสี่ยงอื่น ๆ ที่เราไม่ควรพลาดในการเฝ้าระวังคุณคิดยังไงบ้าง มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนกันเลย